พิ่มภูมิต้านทานด้วย5ผักที่มีวิตามินซีสูงที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้อุ๊ยตอนนี้คำถามที่เข้ามามากๆเลยก็คือกินอะไรดีพี่ปลาที่จะทําให้มีภูมิต้านทานในร่างกายเพิ่มมากขึ้นและที่สําคัญคือตอนเนี้อยากจะทานเป็นอาหารที่มันเป็นธรรมชาติอาหารที่เราทานแล,ล้วรู้สึกปลอดภัยวันนี้พี่ปลามีคําตอบหลังจากฟังคลิปนี้จบคุณจะได้คําตอบเหล่านั้นแล้วก็นําไปใช้กันเลย แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดทูกใจกดติดตามช่อง youtube ยู t h บ fish Page h เพจ t h y fish by พี่ปราเพจคุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์และช่อง youtube คุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่พี่ปราจะลงให้ตลอดและที่สำคัญและที่สำคัญคืออย่าลืมนำความรู้นี้ไปใช้แล้วมาฟังกันเลยว่าผักอะไรบ้างที่มีวิตามินซีสูงและช่วยเพิ่มผลต้านทานให้กับร่างกายของเรา แน่นอนเลยพี่ปลาบอกเลยว่าวิตามินซีกับผิวพรรณเป็นของคู่กันแล้วบอกเลยว่านอกจากวิตามินซีเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเรามีผิวพรรณที่ดีขึ้นแล้วสิ่งที่เหมาะสมก็คือวิตามินซีจะทำให้ผิวพรรณของเราสวยงามคราวนี้เรามาดูเลยว่าอาหารอะไรบ้างที่มีวิตามินซีสูง5ผักที่เราควรทานมีอะไรข้อที่หนึ่ง พริกหวานพี่ปลาบอกเลยว่าพริกหวานมีวิตามินซี8.4มิลลิกรัมต่อร้อยกรัมโอ้โหเยอะเลยนะคะเราถือว่าเป็นวิตามินซีที่ดีมากเลยแม้จะชื่อว่าพริกหวานแต่ก็มีรสชาติที่ไม่เผ็ดเหมือนชื่อพริกหวานสามารถหากินได้ทั้งแบบส,สดๆและปรุงสุกในเมนูอาหารโดยปกติแล้วจะมีสีเขียวเมื่อสุกแล้วจะมีสีแดงปัจจุบันมีการปรปัปรุงพันธุ์ขึ้นใหม่ ทำให้พริกหวานมีทั้งสีแดงสีเหลืองสีม่วงที่เต็มไปด้วยสารดานุพันต้านดนุโมนสละเมตาแคโรทีนวิตามิน B1 วิตามิน B2 เหล็กและโพแทสเซียมโดยพริกหวานที่แก่แล้วจะมีสีแดงเหลืองส้มหรือม่วงจะให้วิตามินซีเพิ่มขึ้นถึงสองเท่าทีเดียวอืวันนี้อย่าลืมเตรียมเมนูที่สำหรับทำเกี่ยวกับพริกหวานแล้วพี่ปราบอกเลยว่าพริกหวานนอกจะจะมีประโยชน์ ในเรื่องต่างๆและรสชาติอร่อยมากเลย 2. บรอกโคอีแน่นอนบรอกโคลีวิตามินซ89.2มิลลิกรัมต่อ100กรัมผักที่มีดอกสีเขียวนี้อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารหลายชนิดซึ่งพบได้ทั้งส่วนดอกและลำต้นการกินควรกินทั้งส่วนดอกและลำต้นร่วมกันจะช่วยต้านโรคมะเร็งได้บรอกโคลีเป็นผักที่ไม่ควรนำไปปรุงอาหารด้วยความร้อนที่นานเกินไป เราจะทําให้เสียวิตามินและคุณค่าทางอาหารพี่ปรายอยากจะบอกเลยว่าก่อนที่เราเนี่ยจะนําอาหารหรือผักแต่ละอย่างเนี่ยไปศึกษาหรือไปทําเราจะต้องรู้ว่าผักแต่ละชนิดมีความแตกต่างกันอย่างไรและแน่นอนบ็อกกิลี่เขาไม่ชอบที่จะใช้ความร้อนมากๆจะทําให้มันสูญเสียเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณค่าทางอาหารที่สําคัญของบ็อกกิลี่เราก็จะใช้ลวกลวกก่อนนะคะลวกให้มันสุกในระดับหนึ่ง บางคนก็นําไปผักบางคนก็นามาเรียกว่าทานส,สดๆกับน้าพริกเลยมาฟังกันต่อแล้วยังอื่นมีอะไรอีกแน่นอนตัวที่3คือผักคะนา้าผักคะน้าจะมีวิตามินซี147มิลลิกรัมต่อร้อยกรัมผักคะนา้าสามารถกินได้ตั้งแต่ยังมีขนาดเล็กจนกระทั่งออกดอกกับคุณสมบัติที่ช่วยต้านการเกิดมะเร็งช่วยให้เซลล์ทำงานได้ดีและกำจัดสารพิษในร่างกาย ผักคะน้าสามารถนําไปประกอบอาหารได้บอกเลยว่าหลายชนิดแต่ควรล้างให้สะอาดทาไมต้องล้างให้สะอาดล่ะโอ้โหแน่นอนเลยเพื่อช่วยลดการตกค้างของสารเคมีก่อนทุกครั้งข้อที่4ผักปวยเล้งผักปวยเล้งอ่าผักปวยเล้งหลายคนชอบทานมาฟังกันเลยผักปวยเล้งวิตามินซีร้อยยบมิลลิกรัมต่อร้อยกรัม พี่ปราบ,บอกเลยว่าผักใบลิงอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆอย่างเหล็กแคลเซียมโพเทสเซียมและยังมีโกรดโฟลิกที่เป็นส่วนประกอบที่จําเป็นในการสร้างสารเซโรโทนินในระบบเะสะติทซึ่งทําให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายและนอนหลับได้สนิทห้มามะรุมวิตามินซีหนึมิลลิกรัมต่อ100กรัมมะรุมเป็นพืชพื้นบ้านที่นิยมนํามาประกอบอาหารได้หลายอย่าง ดยทุกส่วนของต้นมะรุมสามารถกินได้ใบของมะรุมมีฤทธิ์เป็นยาระบายลดไข้ช่วยให้นอนหลับสบายป้องกันแผลในกระเพาะอาหารและช่วยต้านอนุมูลสละนอกจากผักที่พี่ปลาบอกแล้วเชื่อไหมคะวันนี้อ่าพี่ปลาเอาผลไม้ห้าชนิดที่มีวิตามินซีสูงวิตามินซีสูงนี่ยางที่หมอจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน,กนและที่สำคัญคือผิวพรรณของเราจะสวยงามขึ้นมาฟังกันเลยหนึ่งส้ม ส้มมีวิตามินซ53.2มิลลิกรัมต่อ100กรัมส้มเป็นผลไม้ย,ยอดฮิตที่คนไทยนิยมกินด้วยรสชาติเปรี้ยวหวานที่อุดมไปด้วยวิตามินหลายชนิดและมีให้เลือกกินหลากหลายสายพันธุ์นอกจากนี้ยังมีใยอายหารที่ช่วยในระบบขับถ่ายให้ดีขึ้นและสารโลกเลือดออกตามไหลฟันโดยสามารถกินได้ทั้งจากผลส้มหรือคั้นเป็นน้ำสอมัขามป้อมโอ้โหมัขามป้อม เห็นแค่ชื่อก็เป็นไงคะลายไหลอยากทานแล้วแต่ประโยชน์ของมะขามป้อมยังมีมากกว่าที่เราคิดมาฟังกันเลยมะขามป้อมวิตามินซี276มิลลิกรัมต่อ100กรัมมะขามป้อมเป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมากและถูกใช้เป็นส่วนประกอบของยารักษาโรคหลายชนิดเช่นไข้หวัดใหญ่วัณโรคแก้ไอภาวะภูมิคุ้มกันอ่อนแอเป็นต้นโดยพราว่าในผลของมะขามป้อมมีสันป้องกันการเกิดออกซิไดซ์ของวิตามินซี ทำให้วิตาม,มินสีไม่เสื่อมสภาพแม้จะถูกความร้อน 3. ส,สตรอเบอรี่โอ้โหสตรอเบอรี่ผลไม้สตรอเบอรี่มีประโยชน์อย่างไรมาฟังกันเลยสตรอเบอรี่วิตามินซี58.8มิลลิก,กรัมต่อร้อยกรัมสตรอเบอรี่ถือเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยโภชนาการที่ปาบอกเลยว่าโอ้โหมันหลากหลายทั้งวิตามินและแร่ธาตุรวมถึงสารต้าดุมลอนสละหลายชนิดที่ช่วยยับยั้งสารก่อมะเร็ง เชื่อไหมคะว่าสตรอเบอรี่ช่วยในการบำรุงดวงตาและลดการเสรื่อมสภาพของดวงตาและเพราะว่าในสตรอเบอรีสดจะให้วิตามินในปริมาณที่มากเลยอ่าไม่ใช่แค่นั้นมาดูผลไม้ใกล้ๆตัวเราที่มีบ่อยแล้วก็หาทานได้ง่าย4ฝรัง่งโอ้ฝรังร่งฝรั่งมีประโยชน์อย่างไรมาฟันกันเลย4ฝรัง่งฝรั่งบอกเลยว่าวิตามินซีเน160มิลลิกรัมต่อ100กรัม แม้ฝรั่งจะเป็นผลไม้ที่ไม่มีรสเปรี้ยวแต่ก็ดมไปด้วยวิตามินซีในปริมาณมากโดยพบได้ในบริเวณเปลือกของฝรั่งแต่เมื่อฝรั่งสุกแล้วจะมีปริมาณวิตามินซีที่น้อยลงหรือฝรั่งที่ตัดออกจากต้นแล้วทิ้งไว้เป็นเวลานานก็จะทําให้วิตามินซีนี้เสื่อมสภาพลงได้ข้อที่5้าลิ้นจี่โอ้โหผลไม้ที่หลายคนที่ชอบแล้วรู้ไหมคะว่าลิ้นจี่เนี่ยมีวิตามินซีสูงมากเรามาฟังกันเลยประโยชน์ของลิ้นจี่แน่นอน,อน ลิ้นจี่วิตามิน C 71.5มิลลิกรัมต่อร้อกรัมลิ้นจี่เพียงวันละสาผลก็ได้รับปริมาณวิตามินซีที่ร่างกายต้องการได้เนื้อรสชาติที่หวานหอมเร็วดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุโดยเฉพาะวิตามิน B 1ที่ช่วยป้องกันอาการเหน็บชานอกจากนี้ยังช่วยบำรุงหลอดเลือดและกระดูกและฟันได้ด้วยถึงตอนนี้เราจะได้ยินแล้วว่าทั้งผักและผลไม้ที่มีประโยชน์มีวิตามินซีสูง นอกจากจะช่วยให้เป็นไงร่างกายของเราเนี่ยมีผิวพรรณที่สวยงามการเพิ่มภูมิต้านทานในยุคป,ปัจจุบันถือว่าสำคัญมากภาวะที่เราต้องดูแลตัวเองมากมายเพื่อไม่ให้มีการติดเชื้อต่างๆง่ายขึ้นมาลุยกันเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง y o u ยูท t บเฮ h ิฟิสเพจเ t ดิ f i สบายพี่ปราเพจคุณครูพี่ปรายูทูบเบอรช่อง YouTube คุณครูพี่ปรายูทูบเบอแล้วเรามาดูกันเลยว่า เราจะดูแลสุขภาพของเราเพื่อเตรียมตัวเข้าสูผสา่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกี่ปราลุยพันเอกเลยค่ะ